แต่หัวใจหลักของการเลี้ยงปลาทองเลยก็คือน้ำเราต้องพยายามเฮ็ดให้น้ำมันใสที่สุดอย่าให้น้ำมีคลอรีนแบบเนี้ยครับพยายามกรองให้น้ำให้น้ำปราศจากคลอรีนหรือว่าเลี้ยงน้ำบาดาลได้ยิ่งดีประมาณเนี้ยครับ
อืม
ถ้าเป็นเชิงธุรกิจอะครับปลาบ่อดินอะมันจะต้องมีเพราะว่าหนึ่งเขาจะมาเลี้ยงในแบบเนี้ยพื้นที่มันน้อยเขาบ่สามารถที่จะขุนลูกปลาหรืออนุบาลลูกปลาจำนวนหลายๆได้ขุนขุนอยู่บนล็อกเสียก่อนนะครับให้มันได้ประมาณใส่หนึ่งนิ้วเพื่อเอาไปลงบ่อดินเหตุผลว่าเป็นหยังจะให้ได้หนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วเพื่อให้มันตายหน่อยที่สุดถ้ามันเล็กเกินไปอะครับมันมีโอกาสตายปลาใส่
การเบิ่งปลาราคาแพงเนี่ยเขาเบิ่งกันที่ตรงใดครับ
ดูปลาปลาใหญ่ปลาน้อยดูคือกันครับหนึ่งดู body ว่าสมส่วนบ่หางบานแบบคล้ายๆกับปีกผีเสื้อบ่จังซี้ครับกระโดงจะต้องบ่หักบ่งอแล้วก็ครีบล่างครับต้องครบปัญหาที่เจอหนักๆเลยก็คืออุณหภูมิแกว่งหน้าฝนหน้าหนาวฝนบึ้มลงทีเดียวเนี่ยที่ตามมาเลยคือโรคเห็บปลาบ่อปลาสวยงามครับมันควรจะมีแดดส่องถึงเพื่อฆ่าเชื้อโรคด้วยแต่ว่าถ้าเป็นหน้าหนาวอ่ะต้องเปิดออกเออเขาอยู่กับปลาสวยงามเฮ้ยดูไปเราก็เพิ่นเราก็เลี้ยงไปเลี้ยงมาปุ๊บอ่ะเขามาเห็นรายได้เขาก็เลยก็เลยก็เลยกลายเป็นว่าเป็นจังซี่แหละครับ
ครับผมสวัสดีครับพบกับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับ อี พี นี้ผมอยู่ที่ฟาร์มปลาทองนะครับ เป็นการเลี้ยงปลาทองเพื่อสร้างรายได้นะครับ เดี๋ยวจังไรจะไปทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มกันนะครับ พี่แนะนำตัวนะครับ
ครับสวัสดีครับผมเบนสมชายศรีรักษานะครับเป็นเจ้าของบ้านนอกปลาทองฟาร์มครับ
ฟาร์มเขาตั้งอยู่ไสครับพี่
เอ่อฟาร์มตั้งอยู่บ้านขี้เหล็กตำบลกุดไซจออำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับพี่ชื่อเล่นชื่อหยังนะครับ
ชื่อเบนครับ
พี่เบนนะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้สิพี่เบนนะครับพาเรียนรู้วิธีการเลี้ยงปลาทองนะครับแล้วก็พาย่างชมสวนนะครับ
ครับผม ครับคือที่ฟาร์มอะครับปลาเขาจะมีอยู่ประมาณ สองถึงสาม สายพันธุ์นะครับแต่ว่าที่เฮ็ดหลักๆเลยก็คือจะเป็นฮอลันดายักษ์ที่เป็นปลาทองไส้ใหญ่อะครับเป็นฮอลันดายักษ์แมนครับ
อืม ครับ
อยู่นี่จะมีไส้หกนิ้วสี่นิ้วสามนิ้วครับมีมีหลายไส้ครับ
ครับ การเลี้ยงปลาทองหรือว่าการเตรียมบ่อปลาทองเนี่ยต้องขนาดเท่าไรครับ
สำหรับบ่อปลาท่อครับสามารถเอาไปเลี้ยงบนตู้ตู้ปลาสวยงามก็ได้หรือว่าเป็นบ่อเป็นอ่างหน้าบ้านนี่เสียก็ได้ครับแต่แต่หัวใจหลักของการเลี้ยงปลาทองเลยก็คือน้ำ
ครับ อืม ครับ
คือเขาต้องพยายามเฮ็ดให้น้ำมันมันใสที่สุดมีพวกสารแปลกปลอมหน่อยที่สุดอะครับพยายามไปเลี้ยงสมมุติว่าเอาไปเลี้ยงในเมืองเนาะก็พยายามจะไปเลี้ยงแบบจะว่าจังไงอะอย่าให้น้ำมีคลอรีนแบบเนี้ยครับพยายามกรองให้น้ำให้น้ำปราศจากคลอรีนหรือว่าเลี้ยงน้ำบาดาลได้ยิ่งดีประมาณเนี้ยครับ
อืมครับจังถ้าสมมุติเลี้ยงในเชิงธุรกิจใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าปลาทองเรานี่ควรจะเลี้ยงในรูปแบบใดครับ
เชิงธุรกิจควรเป็นอ่างแล้วก็ต้องมีบ่อดินในการขุนคือคือถ้าเป็นเชิงธุรกิจอะครับปลาบ่อดินอะมันจะต้องมีเพราะว่าหนึ่งเขาจะมาเลี้ยงในแบบเนี้ยพื้นที่มันน้อยเขาบ่สามารถที่จะขุนลูกปลาหรืออนุบาลลูกปลาจำนวนหลายๆได้เพราะว่าคันไปเลี้ยงเลี้ยงบ่อดินนะครับบ่อ
อืม
บ่อสมมุติว่าสิบคูณห้าเมตรหรือว่าสิบคูณสิบห้า ยี่สิบเมตรใช่ครับมันสามารถขุนอนุบาลลูกขุนลูกปลาใส่นิ้วถึงสามนิ้วได้เนี่ยได้หลักพันถึง
ครับ
สองพัน ตัวต่อบ่อ
อืม
อ่าครับ
ครับ
พอได้ระยะเวลาที่เขาต้องการเขาค่อยเอาขึ้นมาบนล็อกอันนี้เขาเรียกเป็นล็อกเนาะ
ครับ
มามาคัดมาดูสีอีกที่หนึ่งครับประมาณนั้น
อ๋อครับ แสดงว่าพี่เบนซ์นี่ก็สิมีบ่อปลาทองที่เป็นบ่อดินแม่นบ่ครับ
มีครับมีมี
อ๋อ ครับ
คือคือถ้าเป็นเชิงธุรกิจก็จังใดก็ต้องมีบ่อดินครับเพราะว่า
ครับ
เฮาเฮาต้องการเอาปริมาณขึ้นมาก่อนสมมุติว่าผมเพาะปลาอะคอกเนี่ย สมมุติว่าท้องนี้เป็นคอกเนาะ มันได้ประมาณ ห้าพัน ตัว
ครับ
ห้าพัน ตัว ขุนขุนอยู่บนล็อกเสียก่อนนะครับให้มันได้ประมาณใส่หนึ่งนิ้ว เพื่อเอาไปลงบ่อดินเหตุผลว่าเป็นหยังจะให้ได้หนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วเพื่อให้มันตายหน่อยที่สุดถ้ามันเล็กเกินไปครับมันมีโอกาสตาย
ครับ
ครับผมเอาไปลงบ่อดินหนึ่งนิ้วผ่านไปจักสี่ห้าเดือนมันจะได้ประมาณใส่สองถึงสามนิ้วเขาเอาขึ้นมาคัด
อ๋อครับ
คุณภาพปลาอีกที่นึงว่าคัดหางคัดสีคัด body คัด
ครับ
คัดทุกอย่างอะครับ
หลังจากนั้นประมาณจักเดือนนะครับจั่งสิได้มาลง อ่า เป็นล็อกจั่งซี้ครับ
ปลาอยู่เนี่ยครับมันจะมีไส้ตั้งแต่สี่เดือนห้าเดือนเจ็ดเดือนปี
ครับ
ครับไส้สี่เดือนจะเป็นไส้ไส้ที่ไส้ที่ขายขายออกง่ายราคาบ่สูงอ่าครับไส้เจ็ดเดือนมันก็จะเป็นปลาไส้กลางแหละปลาปลาไส้สี่ห้านิ้ว ส่วนปลาไส้ปีมันจะเป็นไส้หกนิ้วเจ็ดนิ้วบวกครับ
ครับ อืมครับ
ราคามันจะสูงปลาไส้ใหญ่ราคามันจะสูงนิดนึง
จั่งบ่อนี่ประมาณจักเดือนครับนี่
บ่อนี่ประมาณเจ็ดเดือนครับหกเจ็ดเดือนอยู่เลทนี่ครับ
อืม ปกติแล้วถ้าเลี้ยงล็อกหนึ่งนี่สามารถใส่ได้หลายสุดประมาณจักตัวครับ
ล็อกที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับมันเมตรห้าสิบประมาณประมาณเมตรยี่สิบคูณสองเมตรห้าสิบผมเลี้ยงอยู่ประมาณล็อกหนึ่งเสียอยู่ประมาณห้าถึงแปดตัวเต็มที่
อืม ครับ ถ้าหลายกว่านั้นเป็นหยังครับ
เอ่อถ้าถามว่าหลายก็เนี่ยหนึ่งนะครับเพราะว่าอยู่เนี่ยครับผมใส่ระบบดันน้ำทั้งวัน
ครับ
คือ ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นนะครับยันพระอาทิตย์ตกผมใส่ระบบดันน้ำเข้าโดยใช้ระบบโซลาร์เซลล์เพื่อเป็นการประหยัด เพราะว่าถ้าดันถ้าดันโดยระบบประปาเนี่ยคือคือจะต้นทุนเขาจะสูงเขาก็เลยลงทุนในการเจาะบาดาล
อืม ครับ
แล้วก็ใส่ระบบโซลาร์เซลล์ในการสูบขึ้นมาเติมน้ำอัตโนมัติก็คือว่าพระอาทิตย์ขึ้นคือเติมอัตโนมัติเข้าไปเลย
อืม ครับ
ถ้าปลาหลายหนึ่งปลาโดยธรรมชาติของปลาทองครับเขาขี่หลายเขาขี่หลายปุ๊บน้ำมันจะเกิดแก๊สแอมโมเนียพวกอะไรอย่างสารน้ำที่บ่ดีครับเฮ็ดให้ปลาป่วยง่าย มีปัญหาเสียครับก็เลยก็เลยบ่อยากให้เลี้ยงหลายแล้วก็พอมันพอมันแน่นปุ๊บปลามันจะโตช้านำ
อืม
แนะนำว่าให้ให้เลี้ยงห่างๆเลี้ยงเลี้ยงแบบหลวมๆนิดนึงอะครับให้ปลามันโตไวประมาณนั้นครับ
ครับ อืม เดี๋ยวนี้เห็นเป็น พี วี ซี นี่ใส่เพื่อหยังครับ
อันนี้เป็นน้ำล้นครับคือเวลาเติมน้ำเข้ามาครับมันจะล้นออก อ่าครับ
อ๋อ ครับเฮ็ดรักษาระดับน้ำจั่งซี้บ่ครับ
แม่นครับเป็นการรักษาระดับน้ำ
อืม จั่งซี้จับได้บ่ครับพี่
จับได้ครับจับได้เดี๋ยวเดี๋ยวจับ
ผมขอให้จับเบิ่งจักตัวหนะครับ
เดี๋ยวได้แป๊บนึงนะครับ
จะให้พี่มันจับให้เบิ่งนะครับ อืม จั่งซี้ประมาณจักเดือนครับนี่
อันนี้ปลาประมาณเกือบปีแหละครับ
เกือบปีเนาะครับ
ใช่ครับประมาณเก้าเดือนถึงปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งก็ สิบเดือนขึ้น
แมนครับปลาปลาปลาอันนี้ปลาอะไร
นะครับ อื ม ในนี้มีสามตัวบ่ครับสามหรือสี่
สามสี่ตัวครับคือปลาจะเริ่มเอาขึ้นมาทำไส้อัดเหยื่อครับ
ครับ อันนี้คือพร้อมขายแม่นบ่ครับ
พร้อมขายครับ อันนี้เป็นปลาไส้
รุ่นนี้ขายกันจั่งใดครับเนี่ย
มีพันหาถึงสองพันครับ
ครับ
ปลาไส้
การเบิ่งปลาราคาแพงเนี่ยเขาเบิ่งกันที่ตรงใดครับ
เอ่อถ้าถามว่าปลาใหญ่อะครับ ดูปลาปลาใหญ่ปลาน้อยดูคือกันครับหนึ่ง body เขาครับ ดู body ว่าสมส่วนบ่
อืม
หาง
ครับ
หางเป็นหางหางบานแบบหางหางเขาเป็นแบบคล้ายๆกับปีกผีเสื้อบองใช่ครับ
อืม
เวลาขึ้นบนตู้สำคัญเลยคือต้องดูกระโดง
กระโดงคืออะไรครับ
ฉับกระโดงคีบหลังเนี่ยครับเขาเห็นกระโดงอ่ากระโดงจะต้องบ่หักบ่งอเพราะว่าเวลาเขาว่ายเขาจะเขาจะตั้งจังซี่
อ๋อครีบหลังบ่ครับอ๋อ ครับ
อ่าครับถ้าถ้ามันรีบปุ๊บมันจะบ่สวยครับเวลาเวลาว่ายว่ายในตู้นะครับสำหรับคนไปเลี้ยงบนตู้แต่ถ้าไปเลี้ยงในบ่อเนี่ยอันนี้ก็บ่จำเป็นต้องไป
อืม ครับ
ไปไปดูตรงนั้นแล้วก็คีบล่างครับต้องครบ อ่าคีบล่างครบ
ครีบล่างครบ
คีบล่างแม่นครับ
อ๋อ
อ่ามันจะมีอยู่หกชุด หกขีบ
อืม
อ่าครับต้องครบประมาณนี้แหละครับ
อันนี้คือลักษณะที่ดีแม่นบ่ครับเนี่ย
ครับประมาณคือปลาทองอ่ะมันจะมีมันจะมีปัญหาเรื่องที่ว่าขีบหายบ้างกระโดงบิดบ้างกระโดงงอบ้างอะครับ
อันนี้ อืม
อ่าประมาณนี้
ครับ อันนี้ปลาทองคือเป็นสีดำครับ
อ่าปลาทองถามว่าปลาทองมันมีหลายสีครับมีทั้งดำทั้งแดงทั้งส้มทั้งขาวก็มีครับ
<laughs> ครับ อืม ครับ แต่ว่าก็อยู่ในหมวดของปลาทอง
แมนครับยังอยู่ในหมวดของปลาทอง
อันนี้สายพันธุ์อหย่างนะครับ
ฮอลันดายักษ์
ฮอลันดายักษ์อีกสายพันธุ์หนึ่ง
แมนครับ เป็นสิงห์เป็นปลาเคิลปลาสิงห์
เป็นไป ครับเอาสิไปเบิ่งนะครับเนาะ ปลาสิงเป็นหยังคือเอิ้นว่าปลาสิงครับ
หนามันเหมือนสิงห์ครับ มันมีเขี้ยว
อ๋อสิงสิงโตนี่บ่ครับแม่นบ่
แมนครับหนามันมีเขี้ยวครับอันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์เขา
อืม มีปลาสิงนะครับ
อ่า ดู เนี่ยครับ เป็นอะไรจะเอินปลาสิงมันมีเขี้ยวเห็นนะ
เอาเบิ่งไกลๆนะครับ อ๋อ
อ่าเขามีเขี้ยวแล้วปลาสิงก็คือ
ครับ
เขาจะบ่มีกระโดงหลังครับ
ครับผม
เราหลังเขาจะโค้ง
อ๋อเมื่อกี้มันสิมีคล้ายๆเป็นครีบเนาะ
แมนครับมีขีบหลังอ่าครับแต่แต่ปลาสิงจะบ่มี
ครับ ปลาสิงจะบ่มีครีบอ๋อ
แมนครับ
จั่งซี้ขายราคาจั่งใดครับเนี่ย
โอ้อันนี้สองพันบวกเลยครับ
อ๋อคือ
เพราะว่าปลาสิงปลาสิงมันจะใหญ่ซ่าครับใหญ่ซ่าเราใส่ใหญ่หายาก
ครับ จั่งตัวนี้ประมาณจักเดือนครับ
ตัวนี้เป็นปีแล้วครับปีกว่าแหละ
อ๋อ เป็นปีคือกันแต่ว่าตัวเขาสิน้อยกว่าเนาะครับเนาะ
แมนครับปลาปลาสิงจะจะใหญ่สุดไปอีกได้อีกกว่านี้อีกนิดนึงครับบ่หลายบ่หลาย
ครับ ระหว่างปลาอันประเภทแรกกับประเภทนี้อันใดขายดีกว่ากันครับ
มันแล้วแต่กลุ่มตลาดครับตอนเนี้ยคือปลาสิงปลาฮอลันดาเนี่ยมันจะมาคู่กันตลอดครับ
ครับ
คือ คือโดยธรรมชาตินะครับคนเลี้ยงปลาเขาจะซื้อเขาจะซื้อทั้งสิงซื้อทั้งฮอลันดาไปไปเลี้ยงในตู้เดียวกัน
อืม ครับ
ครับประมาณนั้น
ลูกค้า อ่า คนละประเภทเนาะครับเนาะ
แมนครับ
ครับ ความชอบคนละแบบ ทั้งหมดมีจักบ่อครับพี่
อยู่นี่มีประมาณห้าสิบบ่อครับ
แบ่งจั่งใดครับห้าสิบบ่อนี่
ห้าสิบบ่อตอนนี้ก็คือแบ่งเป็นปลาใหญ่จะอยู่โซนนี้
บาในโซนนั้นเนาะ
โซนนั้นจะเป็นปลาหน่อยเป็นอนุบาลลูกปลาเสียครับ
อืม อนุบาลลูกปลาคือที่ขึ้นมาจากบ่อ บ่อดินแม่นบ่
พึ่งที่เราเพาะที่เราเพาะที่เราเพาะขึ้นแบบยังบ่ทันได้ใหญ่ที่แบบขุนขุนให้ได้ใส่หนึ่งเดียวเขาสิไปลงบ่อดินอีกที่หนึ่งประมาณเนี้ยครับ
อืม ครับครับ อ๋อ คือก่อนสิลงบ่อดินแม่นบ่ครับ
แม่นครับก่อนจะลงบ่อดินเขาต้องมาขุนก่อน
ผม ผมขอไปเบิ่งหน่อยครับ
อ่าเนี่ยครับจะเป็นปลาที่พร้อมจะลงบ่อดินแหละ
ครับ
คืออันเนี้ยก็คืออีกประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ผมก็จะเอาลงบ่อดินแหละ
เห็นบ่น้อเนาะ
เห็นปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตักขึ้นมาให้
เห็นไหมครับ <laughs> เห็นไหมครับ
เดี๋ยวตักขึ้นมาให้ดีกว่า
ซุปนี้ประมาณจักสัปดาห์นะครับเนี่ย
เออปลาเป็นเดือนแล้วครับประมาณเดือนหนึ่งครับเดือนกว่าๆครับเนี่ยครับ
ประมาณเดือนกว่าๆอ๋อก็สิตัวน้อย
เขาจะต้องแมนครับเขาต้องมา
แสแสดงว่าอยู่ในนี่ก็เป็นการคละอะไรบ่ครับ
คือ เป็นลูกเป็นลูกฮอลันดาครับ
ฮอลันดา
แมนครับ
อ๋อ
เป็นลูกฮอลันดาหลักยักษ์เขานี่แหละแต่ว่าเขามาเฮ็ดไส้ก่อนเพราะว่าที่เฮ็ดไส้ก็อย่างที่บอกแล้วเพื่อลงบ่อดินเราก็มีโอกาสรอดสูง
ครับ มีจักบ่อครับ
บ่อดินแล้วครับ
ครับ
บ่อดินตอนนี้มีอยู่สี่บ่อแต่ว่าเอาปลาเพิ่งเอาปลาลงไปแค่สองบ่อ
อ๋อก็คือสองบ่อนี่ก็สิเป็นคนละประเภท
แมนครับ
ฮอลันดากับอิหยังกับปลาสิง
ปลาสิงปลาสิงบ่ได้ลงบ่อดินครับ
บ่ได้เอาลงบ่ครับอ๋อ
เหตุผลที่ว่าปลาสิงบ่ลงบ่อดินด้วยที่ว่าปลาสิงอะครับถ้าเขาอยู่น้ำลึก
ครับ
เขาจะมีปัญหาเรื่อง body เขาเรื่องตัวเรื่องเรื่องหลังเขาอะครับเขาจะบ่โค้ง
ครับ
ครับ
นี่เป็นปลาน้อยเนาะเห็นบ่ครับ
แมนครับปลาน้อย
ซุมนี้คือน้อยกว่าซุมนี้ครับ
เอออีกอีกไออีกคนละเดือนครับคนละคอกแมนครับเป็นปลาคนละคอก
คนละเดือนเนาะ
ปลาคนละคอกแล้วก็เป็นหางคอกนะปลาตัวนี้จะเป็นหัวคอก
แสดงว่า ครับ ก็คือขัดก่อนเนาะ
แมนครับ
ขัดขัดจังที่พี่บอกเนาะครับ
ปลาคัดครับต้องคัดก่อนลง
แสดงว่าแถวนี้ทั้งหมดนี่ก็จะเป็นการ การคัดเพื่อที่จะลง
บ่อดิน
บ่อดินนะครับ
แมนครับ
โซนถัดไปครับที่นี่โซนถัดไปโซนที่สองครับ
เออ ส่วนบ่อนี่จะเป็นปลาอีกปลาชนิดนึงที่เขาเรียกกันว่าลิ้วกิน อยู่นี่จะมีสามอย่างนี่แหละครับมีลิ้วกิน
ครับ ริวกิน
มีสิงแมนครับ
มีสิงห์มีริวกินก็
แมนครับลิ้วกิน
ฮอลันดาป่ะเมื่อกี้
แมนครับ ลิ้วกินลิ้วกินอันนี้กำลังเริ่มเพาะ
ริวกินนี่ขอเด่นเขาเป็นยังไงครับ จุดเด่นที่แตกต่างจาก
ตัวเขาจะอ้วนสันอ่ะดู
อ้วน
ตัวเขาจะอ้วนสัน
อ๋อ
อ่าเป็นเหรียญบาท ยิ่งยิ่งเป็นเหรียญบาทยิ่งเป็นกลมเท่าไหร่อ่ะยิ่งมีราคา
ครับ
อ่าแล้วก็
มันสิออกเป็นคล้ายๆวงรีหน่อยนึงเนาะ
หลัง หลังต้องกระดก
ครับ อืม
ถ้าเขาดูฮอลันดาเมื่อกี้หลังจะบ่กระดกหลังหลังหัวจะเป็นปูดๆเราจะบ่มีวุ่นนะครับ
ครับ ครับ นี่กล้ามกล้ามหลังสิใหญ่เนาะ
แมนครับก็เลื่อนหลังมันจะยกขึ้นนึงเสียครับอ่าอันนี้คือริ้วกินหางหางแฉกเหมือนกันครับ
ครับผม ครับนอกนั้นครับ
มีกระโดงมีขีบเหมือนกันทุกอย่างแต่ว่าหลังเขายก
อื ม ครับ ตัวเขานี่ใหญ่คือกันบ่ครับ
ถามว่าใหญ่บ่ได้เต็มที่ประมาณห้านิ้วครับสำหรับริ้วกินนะครับแต่ต้องเลี้ยง
อืม ใหญ่กว่าสิงห์บ่ครับ
ไล่ๆกันครับไล่ๆกันแต่ว่าส่วนมากจะบ่ค่อยใหญ่ใหญ่คัก เขาจะอยู่ประมาณสี่นิ้วห้านิ้วอยู่เรทนี่ครับริ้วกิน
ครับผม มีตัวใหญ่บ่ครับ
โอ้ริ้วกินริ้วกินผมบ่มีตัวใหญ่ลูกค้ามาเอาไปหมดเลยครับ
ตัวนี้ <laughs> ครับจั่งตัวน้อยนี่ขายกันจั่งใดครับนี่
พวกนี้ขายตัวละร้อยครับ
อ๋อ
ตัวน้อยๆไส้เนี่ยพอดีเขาริ้วกินคือถึกทนตายยาก
แม่นบ่ครับ
เลี้ยงง่ายแม่นครับริ้วกินเป็นปลาที่ผมเลี้ยงตั้งแต่เริ่มเลี้ยงมาเนี่ยเริ่มมาเริ่มลองเลี้ยงดูเนี่ยเป็นปลาที่ตายยาก
อืม
เป็นปลาที่แข็งแรงมากครับเนี่ยครับ
ครับ
บางคนก็ว่าปลาโมฮอก
ตอนนี้ก็สิย่างไปชมบ่อดินนะครับ ที่เว้าถึงเมื่อกี้เนาะ เป็นหยังคือต้องเลี้ยงใส่บ่อดินก่อนครับพี่
เอ่อบ่อดินเฮ็ดไส้มันครับคือบางที่อ่ะอยู่ในบ่อดินนะครับเขาจะมีพวกอาหารที่ตามธรรมชาติอะครับ พวกไข่อึ่งไข่กบไข่เขียดจังซี่ครับซึ่งปลาพวกนี้กินแต่ว่าขอควรระวังอะครับอย่าให้คางคกลงบ่อดิน
ครับ อืม
เพราะว่าไข่คางคกเป็นพิษครับแล้วปลากินจะตาย
ครับ
บ่อนี่ก็มีอยู่มีปลาไซส์ใหญ่ครับประมาณไซส์สี่ห้านิ้วอยู่ในนี่เกือบสามร้อยตัวแต่มันบ่ขึ้นครับตอนกลางวันกลางวันเดี๋ยวบ่ค่อยขึ้นเพราะว่าเขาจะอยู่ข้างลึก
ครับ อืม อ๋อ นี่ก็สิมีสี่บ่อเนาะหนึ่งบ่อ
แม่นครับแต่ว่าบ่อบ่อสองกับบ่อไก่หนูบ่ทันได้มีปลาเดี๋ยวไปดูบ่อ
สอง สามสี่ก็คือที่เห็นสองฝั่งนี่ก็สิมีปลาเนาะครับเนาะ
ครับเดี๋ยวไปดูบ่อกลางก็ได้ครับปลาเล็กน่าจะขึ้นอยู่
ครับ พี่ลงหลายปานใดครับสองบ่อนี่
บ่อนี่ลงไปประมาณสองสามร้อยครับแต่ว่าเป็นปลาไส้แล้วนะปลาไส้ประมาณสี่นิ้วห้านิ้วบวกแล้วครับ
อืม
ก็ล่อเอาขึ้นครับตรงเนี้ยล่อล่อเอาไปขึ้นขายได้แล้ว
ครับ
แต่ว่าก่อนขึ้นขายก็ต้องไปพักปลาก่อนคือเก่า
ครับ
เนี่ยครับมันจะมี ตัวน้อยๆแป๊บๆแป๊บๆขึ้นมาอยู่
อ๋อ เห็นอยู่ครับ เห็นดินๆอยู่แต่ว่าเห็นบ่บุในกล้อง
<laughs>
การดูแลบ่อดินครับ
บ่อดินบ่ได้ดูแลอย่างไรครับแค่ทำความสะอาดบ่ให้มันรกแค่นั้นแหละครับอันนี้เพิ่งให้เพิ่นมาตัดหญ้าให้
ครับ แล้วอาหารพวกนี้ล่ะครับพี่
อาหารเป็นอาหาร อาหารเลี้ยงทั่วไปอะครับตอนนี้ก็ให้กินอาหารกบ
อืม ครับ
อาหารกบเม็ดเล็กอันนี้เป็นบ่อเล็ก
ก็คือเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับบ่บ่ได้ใส่ออกซิเจนบ่ได้ใส่หยังแต่ว่าขันน้ำหน่อยผมก็มีเดินท่อไว้ถ้าเติมน้ำ
ครับ
อ่าครับจะจะเป็นไซนี่อยู่บ่อนี่มีประมาณพันห้าร้อย
อืม ครับ
ตัวที่ลงไปนะครับ
บ่อนี่พันห้าร้อยตัวนะครับ
แม่นครับแล้วก็ ประมาณมกราจะเอาขึ้นมาคัดปลามันจะได้ประมาณสี่เดือนกว่าเกือบห้าเดือนแล้วครับจะเอาขึ้นมาคัดเอาไส้
อืม
ถ้าตัวไหนงามเขาก็สิมาลงทำไส้ต่อเพื่อเพื่อไปอัพอีกราคาหนึ่งประมาณเนี่ยครับถ้าตัวใดมันพอขายได้ก็ขายออกไปก้อนหนึ่งใช่ครับปลาบ่อดินขันลงบ่อดินอย่างน้อยต้องห้าเดือนขึ้นครับ
ครับ ครับผม ครับ
สี่ห้าเดือนจังได้เอาขึ้นกันพยายามระวังคางคกเพราะว่าคางคกไข่เขามีพิษแมนครับ
อ๋อคางคก อ๋อ
พวกไข่อึ่งไข่กบไข่เขียดเนี่ยลงได้เลยครับเพราะว่าลงไปปุ๊บเขาไข่ปุ๊บลูกปลากินเกลี้ยงครับเป็นโปรตีนชั้นดีเลยครับ
ครับ ถือกินเลย อืมครับ
แต่ว่าคางคกให้ระวังเพราะว่าไข่เขามักจะมีพิษแต่ถามว่ากินเราตายทุกตัวไหมบอนะครับ
ครับ
มันแล้วแต่ตัวที่แพ้บ่แพ้
เขาเอามาลงในบ่อนี่มันเปอร์เซ็นต์การรอดนี่มันหลายปานใดครับ
ที่ผมเคยเลี้ยงมานะเปอร์เซ็นต์การรอดอยู่เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
ก็คือว่าลงพันหนึ่งเสียเขาจะเจอแหละหกร้อยถึงเจ็ดร้อยตัวแต่ว่ามันจะบ่โตเท่ากันทุกตัว
ครับ
อ่าเขาต้องมาคัดใส่อีกที่หนึ่งครับเขาต้องมาเอาปลาขึ้นมาคัดใส่มาคัดมาคัดปลาอีกที่หนึ่ง
อืม ครับ ลงปีหนึ่งนี่ลงจักรอบครับ
ปีหนึ่งบ่อละสองรอบเต็มที่
บ่อละสองรอบ
แม่นครับแต่ว่ามาตอนนี้บ่อที่ผมเตรียมไว้ครับมันมันเอาปลาลงบ่ได้เพราะว่าเจอพายุเข้าเมื่อกี้แล้วครับปลาผมนอกหมด
ครับ อืมที่แรกเราเฮ็ดบ่อนี่เราต้องเตรียมบ่อจั่งใดครับพี่
แทบจะบ่ได้เตรียมแค่ปรับพื้นให้มันเสมอเพราะว่ามันจะมีปัญหาเวลาเฮาเฮาเอาปลาครับเพราะว่าอยู่เนี่ยจะบ่ได้ดูดน้ำออกหมดนะครับ
ครับ
เขาจะแค่เอาน้ำออกนิดนึงแล้วเอาอวนลากเอาเอาน้ำออกให้เหลือประมาณเข่าหรือประมาณเนี้ยครับเราเอาอวนลากลากลากปลาแล้วค่อยจับขึ้นเอาก็เป็นบ่อดินเหมือนเลี้ยงปลาปลาเศรษฐกิจทั่วไปครับ
อืม ครับ ครับ
เตรียมแบบนั้นเลยครับแต่ว่าขอควรระวังคือว่าน้ำจะต้องเช็คตลอดว่าสภาพน้ำนี้เน่าบ่
ก็คือ ครับผม
มีปัญหาเรื่องพวกนั้นบ่ครับขันน้ำยังใสจังซี่ก็คือปกติครับบ่มีปัญหา
แต่ส่วนมากก็สิมีอาการเน่าบ่ครับ
ยังบ่เคยเจอนะครับกับอาการเน่าของน้ำเพราะว่าขันน้ำบ่ดีปุ๊บผมก็จะเปิดน้ำเติมลงไปแหละหาเอาน้ำเอาน้ำเก่าออกแล้วเติมใหม่น้ำใหม่เข้าไปเพื่อช่วยครับเพื่อช่วยเติมออกซิเจนในน้ำให้
อืม ครับ การเลี้ยงปลาทองในบ่อ ดินนี่ก็ถือว่าดีกว่าพวกเลี้ยงปลานิลปลาจั่งซี้บ่ครับ
เออถามว่าดีกว่าถ้ามีตลาดมันไปได้ครับ
ครับ
ถ้ามีตลาดแบบประมาณว่าเฮาเฮามีลูกค้าฐานลูกค้าเฮาอยู่แล้วหรือว่ามีกลุ่มที่เล่นปลาด้วยกันอยู่แล้วเนี่ยมันยังพอไปได้ถึงราคามันสิบ่ได้หวือหวาเหมือนสมัยก่อนนะครับแบบราคาแบบกระโดดสูงๆเนี่ยมีคนถามว่าเป็นหยังผมคือบ่เลี้ยงปลาเศรษฐกิจ
อืม
บ่เช่นปลาหมอปลานิลปลาดุกปลาอย่างพวกนี้แหละครับคือผมก็คิดว่าปลาพวกเนี้ยเขาขายเป็นกิโลแต่ปลาผมขายเป็นตัวอ่าครับกิโลนึงอ่ะยังหนาบ่น้องผมก็เฮ็ดฟาร์มปลาครับน้องมันก็บอกว่าอ่ากิโลนึงหลักสิบนี่แหละครับปลาปลาปลาเศรษฐกิจเนาะอ่าครับแต่ว่าสำหรับของผมเนี่ยเอาขึ้นมาเนี่ยตัวหนึ่งก็ต้องมีสองร้อย
ครับ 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 สามสิบสี่สิบ
สามร้อย
อื
ครับ
ม
ประมาณนั้น
ถ้าเปรียบเปรียบเทียบเชิง อ่า ราคานี่เลี้ยงตัวหนึ่ง
แมนครับ
ก็ส่ำเพิ่นเลี้ยงกิโลหนึ่ง
แมนครับประมาณนั้นครับประมาณนั้นแล้วว่าการดูแลก็บ่ได้ต่างกันเลยครับแต่ว่าเรื่องพ่อแม่พันธุ์เขาต้องคัดดีจักหน่อยประมาณนั้นครับ
<laughs> ครับ แต่รายละเอียดก็สิหลายกว่าปลาเศรษฐกิจเนาะครับ
แมนครับรายละเอียดจะหลายกว่าแมนครับ
อ่า หลังจากนั้นก็ไปคัดเกรดคัดสีอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ
แมนครับต้องไปคัดเกรดคัดสี
เดี๋ยวเราสิกลับไปเบิ่งในบ่อครับ ตอนนี้ก็อยู่ในโซนของโซนล็อกการเลี้ยงปลา โซนนี้เอิ้นหยังนะครับ
คือโซนเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกเริ่มแรกครับคือน้ำอ่ะผมต้องคุมน้ำให้อยู่หัวใจของปลาทองปลาสวยงามทุกชนิดคือน้ำครับคือที่ที่ดีของผมน่ะคือปัญหาของโซนอีสานบ้านเฮาเลยคือน้ำจะเข้ม
ครับ อืม
น้ำบาดาลเนี่ยครับที่สูบที่สูบขึ้นมาปกติเนี่ยครับน้ำน้ำมันจะเข้มอ่า
ครับอันนี้เป็น นี่คือระบบน้ำบาดาลเนาะ ต่อขึ้นมาแล้วก็มาใส่อั่น
ตอนนี้ทั้งพักแทบบ่ได้ใส่เลยครับคือสูบตรง
ครับ อ๋อ สูบตรงเลยบ่ครับ
ตอนนี้สูบตรงเลยครับเพราะว่าเทส
ตอนนี้บ่ได้ใช้ <laughs> อ๋อครับครับ
ทั้งพักแค่แค่ใส่ใส่ในบริเวณฟาร์มทำความสะอาดใบตะไคร้อะครับคือหัวใจของปลาทองคือน้ำขันเขาคุ้มน้ำได้คือปลาก็บ่มีโอกาสป่วย
อืม
ครับ
ครับ
หัวใจปลาทองเลยคือน้ำน้ำจริงๆ
ปัญ ครับ ปัญหาที่เคยเจอในการเลี้ยงปลาทองครับพี่
ปัญหาหรอปัญหาที่เจอหนักๆเลยก็คืออุณหภูมิแกว่งหน้าฝนหน้าหนาว
ครับ
ช่วงแรกๆจะมีปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องปลาป่วยหลายครับคือยังฝนตกลงเนี่ยฝนบึ้มลงทีเดียวเนี่ยที่ตามมาเลยคือโรคเห็บปลาพวกเห็บพวกหนอนสมอพวกเนี่ยมันจะมาเกาะที่ตัวปลาให้ในปลาเขาป่วยเขาต้องพยายามสังเกตปลาครับถ้าวายคึกคึกแต่เขาวายเล่นจังซี่จะบ่มีปัญหาแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามมีปลาตัวไหนตัวนึงในบ่อนอนซึมก้นบ่อเขาต้องรีบจับขึ้นมาดูเลย
อืม ครับ อื ม คันเหงาๆจั่งซี้บ่ครับ <laughs>
แม่นครับ <laughs> ถ้ามีตัวไหนซึมๆอ่ะต้องรีบจับขึ้นมาดูแล้วร้อยทั้งร้อยจะเจอเห็บปลาติดอยู่ที่ตัวทุกตัว
อืม
แล้วเขาก็ต้องใส่ยาฆ่าเห็บไป
ครับ
ประมาณนั้นแหละครับจะบ่มีอย่างไรครับแล้วก็อุณหภูมิแกว่งในช่วงอุณหภูมิแกว่งอ่ะพยายามจะให้อาหารเขาหลาย
ครับ การเฮ็ดหลังคาหรือว่า เอ่อ กันแดดนี่ต้องแบบใดครับพี่
อ่าถามว่าหลังคาเนี่ยบ่อปลาบ่อปลาสวยงามครับมันควรจะมีแดดส่องถึงเพื่อฆ่าเชื้อโรคด้วย
อืม
ที่เนี่ยใส่หลังคาที่เป็นกรองแสงอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับมันต้องมีต้องมีแสงลงลงถึงบ่อครับแต่ว่าถ้าเป็นหน้าหนาวอ่ะต้องเปิดออกเพราะว่าถ้าบ่เปิดออกอุณหภูมิในน้ำมันจะต่ำครับ
ครับ อืม เอ้า คันฝนมาแรงแรงนี่เฮ็ดจั่งใดครับนี่
ปล่อยไปเลยครับบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังแม่นบ่ครับ
บ่เป็นหยังครับเพราะว่ามันยึดเคยเคยผ่าน พายุมาแล้ว
เออ
<laughs> หลอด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 
คันตกมาแรงๆมีผลต่อปลาบ่ครับ
มีครับมีมีคือถ้าเป็นช่วงพายุเข้าหรือฝนฝนเข้าแบบที่ที่ช่วงพายุเมื่อกี้ครับ
ครับ
หลักการแรกเลยปลาสวยงามครับงดอาหารก่อน
อืม
เมื่อไปให้อาหารเขางดอาหารเขาดูสภาพดูสภาพเขาก่อนว่าเขาป่วยบ่เขามีอาการข้างเคียงกับกับพายุกับการที่อุณหภูมิเขาเปลี่ยนบ่อยๆบ่เสียครับ
ครับ ครับผม
คือพยายามอย่าอย่าเพิ่งให้อาหารดูอาการก่อนถ้าดูอาการฝนหยุดตกไปแล้วมือสองมือแล้วดีขึ้นก็ให้อาหาร
อืม ครับ
ครับประมาณนั้น
แต่ว่าเขาก็ฟื้นด้วยตัวเขาเองได้แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
อืม
แต่ถ้าเขาชินกับสภาพอากาศแล้วมันจะมีปัญหาแต่ว่าถ้าไปแบบที่อื่นนี่เฉยครับมันจะมักมีปัญหาเราก็ถ้าสำหรับคนที่ซื้อไปเลี้ยงตามบ้านเนาะเราไปเลี้ยงในบ่อครับปลาน่ะโดนน้ำชายคาบ้านไหมที่แบบจากหลังคาบ้านเขาตกเราเราชะล่างอ่าชะล่างลงมาเรามาโดนบ่อปลาอันนั้นควรระวังครับเพราะว่าสารเคมีสารตกค้างที่อยู่หลังคามันหลาย
ครับ อืม สังกะสีตกมาจั่งซี้บ่ครับ อืม ครับ
ครับประมาณนั้นแนะนำว่าควรจะหาอีหยังมาบังบ่อปลาบ่ให้โดนน้ำที่ชายคาบ้านดีกว่าครับแต่ถามว่าโดนน้ำฝนตรงๆอ่ะ
ครับ บ่เป็น
โอกาสโอกาสที่ปลาจะนอกกันหน่อย
เลี้ยงมาโดนไปครับ
ไปเริ่มเลี้ยงปลาทองปลาสวยงามเนี่ยประมาณห้าปีได้แต่ว่าเริ่มมาเอาจริงเอาจังอ่ะ
นี่นะ
ในตรงเนี่ยประมาณสามปีตอนแรกผมผมเลี้ยงบ่อกลมนั่น
อ๋อ บ่อซีเมนต์บ่ครับ
อ่าแต่ว่าเลี้ยงอยู่ในบ้านคือบ่อซีเมนต์อ่ะแต่ก่อน
อ๋อพู้นเนาะก็สิเห็นบ่อซีเมนต์บักหลายเลยเนาะ
แม่ครับตอนแรกผมเลี้ยงบ่อซีเมนต์อยู่ในบ้านแล้วที่นี่พอพื้นที่เฮาเฮาเริ่มบ่พอครับแล้วผมมาเล่นมาเลี้ยงมาเริ่มเลี้ยงปลาใหญ่มันอยู่บ่อแบบนั้นบ่ได้แหละต้องย้ายออกมาอยู่ที่สวนเพื่อมาทำบ่อสร้างบ่อขึ้นแล้วก็โครงการปีหน้าอาจจะขยายบ่อเพิ่มขึ้นครับเนื่องด้วยว่าถ้าปลาเฮาเริ่มปลาขึ้นมาจากบ่อดินนะครับจำนวนหลายๆมันจะอยู่แคบๆบ่ได้อยู่แน่นๆบ่ได้เฮาต้องขยายออก
ครับ อืม เสร็จ ครับ จุดใดครับที่เฮ็ดให้เจ้าของแบบ เออ ขยายออกมาข้างนอกครับ
คือผมมองว่าปลาทองอ่ะมันก็เป็นปลาเศรษฐกิจตัวหนึ่งนะสำหรับผมเพราะว่าหนึ่งอ่ะผมผมมีความคิดเนาะว่าตอนนั้นผมก็อยากเล่นปลาสวยงามแล้วก็เอ้ยเป็นอย่างคนโซนอีสานโซนบ้านเฮาเนี่ยมันบ่มีปลาสวยงามให้เลือกกันเลยคือคันเฮาอยากได้ปลาสวยงามเนี่ยอ่ะสวนจตุจักรบ้าง
ครับ อืม ครับ
บ้านโป่งราชบุรีบ้างที่เฮาก็ต้องวิ่งเข้าไปเพื่อเพื่อไปซื้อเขาก็เลยมาถามกับเจ้าของว่าเอ้ยคันโซนบ้านเฮาโซนอีสานเนี่ยมีจังซี่มันจะโอเคบ่ประมาณเนี่ยครับเพราะว่าคนบ้านเฮาซื้อปลาเนี่ยเขาก็อยากมาเลือกปลาแบบนี้เนาะมาเลือกมาดูอ่ะยังยังที่ผมเรียนปลาผมก็อยากไปเลือกไปดูอ่ะเห็นแล้วมันเอ้ยมันโอเคนะสำหรับผมอ่ะเราราคาสมมติว่าราคาที่ราชบุรีอ่ะตัวละพันหาคือกันอยู่นี่กับพันหาเสียข้อดีของที่เนี่ยคือเขาเห็นตัวปลาเขา
อืม ครับ มาเลือกได้จั่งซี้นะ
อ่าเขามาเลือกได้แล้วกะบ่เสียค่าขนส่งปลาบ่ช้ำระวังเดินทางไปหาเอากลับบ้าน
อืม หลังจากนั้นก็เลยขยับขยายแบบจริงจังแม่นบ่ครับ
แมนครับ
ลงทุนไปหลายปานใดครับ
ดูนี่หาสิบบ่อครับแมนครับลงทุนลงทุนทั้งโครงสร้างทั้งตรงเนี่ยลงทุนไปน่าจะเกือบสี่แสนครับลงทุนลงทุนเยอะเพราะว่าเขาต้องมาลงทุนทุกอย่างไม่หมดเอาดินเขามาปรับมาเทปูนสร้างบ่อแล้วมาเจอช่วงที่ของขึ้นของขึ้นหนักเลยครับช่วงช่วงหลังๆเลยขึ้นมาแบบผมยังคิดว่าปีหน้าแต่ผมจะขยายบ่อจะโดนอีกกี่แสนเนี่ย
ห้าสิบบ่อครับ อืม ครับ อืม แสดงว่าพี่ก็มั่นใจระดับหนึ่งแล้วตอนที่เลี้ยงอยู่ในบ้านแม่นบ่ครับจั่งสิมากล้าลงทุนขนาดนี้
เอ่อคือถามว่ามั่นใจบ่มันมันมันพอมองเห็นมันพอมองเห็นอนาคตว่ามันจะไปทิศทางไหนแล้วตลาดมันพอมีบ่คือพอเราเห็นช่องทางมันพอไปได้เราก็ต้องเราก็ต้องลองเดินดูครับพอเดินดูแล้วปุ๊บผลตอบรับกระแสตอบรับมันโอเคอ่าครับกระแสตอบรับกระแสตอบรับจากคนเลี้ยงปลาในในโซนอีสานเขาเนี่ยในโซนจังหวัดใกล้เคียงสารคามร้อยเอ็ดขอนแก่นกาฬสินธุ์น่ะมันโอเค
ครับ อืม ครับ อืม
ผมก็เลยเอ้ยขยายดีกว่า
ครับ
แล้วสักพักนึงคันเราขยายมีปลาหลายขึ้นราคาเราก็จะมาลดลงได้อีก
ครับ
อ่าครับ
ก็คือถ้าเรามีปลาหลาย
แม่นครับ
เราก็สามารถลดราคาเจ้าของได้อ๋อ
ลดราคาลงลงให้แล้วก็คนเล่นสามารถจับต้องได้ง่ายขึ้นกว่าเก่าเราบ่ต้องบ่ต้องไปหาโซนทางไกลสามารถเขามาเอาอยู่ตรงนี้ราคาที่แบบจับต้องได้ครับเป็นปลาจับต้องได้เห็นเห็นต้นสายว่าต้นสายเขาเป็นจังไดปลายสายเขาจะมาจังไหนอารมณ์ประมาณเนี้ยครับ
ครับ อืม อืมเลี้ยงมาตอนนี้รายได้เฉลี่ยประมาณจักบาทครับ
เอ่อถามว่ารายได้สำหรับปลาสวยงามตอนเนี้ยคือเอาตรงๆเลยตั้งแต่โควิดเข้ามาเนี่ยหนึ่งผมส่งปลาออกต่างจังหวัดบ่ได้ปลามันบ่สามารถส่งได้เลยเพราะว่าหลักการส่งปลาทองครับเขาต้องส่งภายในให้ถึงมือปลายทางอ่ะบ่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงซึ่งปัญหาก็คือเขาส่งเขาส่งตามรถทัวร์ใส่กล่องโฟมกล่องขาวๆแบบนั้นนะครับ
ครับ
อ่ะเขาใส่กล่องโฟมแล้วอัดถุงออกใส่ในกล่องส่งรถทัวร์แต่มาเจอวิกฤตโควิดมือแก <laughs> รถทัวร์บ่วิ่ง
อืม
อ่ะพอรถทัวร์บ่วิ่งปุ๊บปัญหาการส่งปลาออกต่างจังหวัดก็เลยมีปัญหาชะงักไปแต่ถามมาลูกค้าในโตใกล้ๆใกล้ๆเนี่ยก็ยังก็ยังขับรถเขามาเอาได้ก็ยังพอไปได้ครับถ้าเปิดโควิดจริงๆรายได้ต่อเดือนน่าจะอยู่ประมาณ
ครับ
สามหมื่น สามหมื่นถึงสี่หมื่น ได้ครับประมาณเรทนี้
อืม ต้นทุนครับพี่ต้นทุนของการเลี้ยงปลาทองครับ
ต้นทุนของการเลี้ยงปลาทอง
ส่วนมากสิหนักไปทางใดครับ
เอ่อต้นทุนจริงๆคืออาหารเพราะว่าไส้เล็กอะครับไส้ไส้อนุบาลไส้เล็กครับเขาจะกินอาหารเม็ดว่าท่านใดเขาต้องไปหาพวกไร่สดอะครับลูกไร่สดซึ่งต้องเพาะเองด้วยเพราะว่าคันคันแรกเกิดอีหลีเขาต้องกินลูกไร่ที่เขาเพาะเองจากน้ำน้ำเขียวสาหร่ายครับเขาต้องเพาะเองแต่ว่าขันขยับไส้ขึ้นมานิดนึงก็ต้องไปตักไร่สดอยู่กาฬสินธุ์
อืม ครับ อืม
ไปตักอยู่บ่อบำบัดเขา
ไรแดงสิบ่ครับ
แม่นครับไร่แดงนี่แหละครับลูกปลาต้องกินไร่แดงครับกินไร่แดงอยู่ประมาณเดือนถึงสองเดือนมันก็จะได้เกือบไส้นะครับเราค่อยกินอาหารเม็ดอาหารผงได้อ่าประมาณนั้น
อ๋อ ข้อดีครับของการเลี้ยงปลาทองครับพี่
เพิ่นนะ
<chuckles>
คือคือเลี้ยงปลาทองอะเฮาเฮามักเนาะเฮามักเออเฮาอยู่กับป่าสวยงามเฮ้ยมันเพลินดูไปเราก็เพลินเราก็เริ่มเลี้ยงจากว่ารักในป่าสวยงามก่อน
ครับ
เลี้ยงไปเลี้ยงมาปุ๊บอ่ะเขามาเห็นรายได้เฮาก็เลยก็เลยก็เลยกลายเป็นว่าเป็นจังซี่แหละครับ
อืม แต่ก่อนเฮ็ดอาชีพอิหยังครับ
แต่ก่อนผมจบผมจบคอม
อืม
จบคอมแล้วไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพสองสามปี
ครับ
สามปีกลับมาอยู่สารคามสารคามมาเป็นพนักงานในมหาลัย
อ๋อมาสอนนี่บ่ครับ
สารคามเขานี่แหละครับแม่ครับเป็นเป็นนักคอมอยู่ในมวส
อือ ครับ
ก็เลยลาออกลาออกปุ๊บมาเปิดร้านโทรศัพท์ก่อน
โดนไปครับเนี่ย โดนไปครับเนี่ย
บ่โดนบ่โดนบ่โดนมาเปิดร้านโทรศัพท์แต่ว่าช่วงระหว่างที่เฮ็ดงานในมหาลัยก็เปิดร้านโทรศัพท์ผมก็ยังเลี้ยงปลานะ
อ๋อครับ
อ่าเลี้ยงอยู่ในบ้านเลี้ยงชุดนั่นอ่าครับ
ก็คือตอนนั้นก็เฮ็ดเป็นเลี้ยงสวยงามแล้วก็เป็นรายได้เสริมซื่อๆแม่นบ่ครับ
แม่นครับแม่นตอนนั้นก็เฮ็ดงานในมหาลัยไปด้วยเลี้ยงปลาด้วยแล้วก็หลังจากลาออกจากมหาลัยมาเปิดร้านโทรศัพท์เปิดได้ปีนึงแล้วก็มาเจอวิกฤตโควิดผมก็ต้องย้ายกลับมาแล้วก็เลยมาว่าเอ้ยในช่วงนี้มันมันมันบ่มีรายได้คือพ่อพ่อเขาลาออกแล้วเขามาเปิดร้านแล้วเราร้านโดนสั่งปิดอะครับ
อืม ครับ
คือต้นทุนมันก็สูงค่าเช่าตึกอย่างอยู่ในเมืองมันก็มันก็สูงเนาะก็เลยว่าเอ้ยเฮามีปลาเฮาลองมาเฮ็ดปลาดูดีกว่า
อืม ครับ
ก็เลยลองเฮ็ดปลาลองขายปลาเล่นอ่ามันก็เลยอย่างที่ผมบอกเฮ้ยมันเห็นช่องทางแหละ
อืม
ก็เลยตุ้มตรงนี้เลย
ครับแสดงว่าก่อนสิลาออกก็เริ่มมีรายได้บ้างแม่นบ่ครับ
มีครับมีมีมีคือคือมีมีลูกค้าที่สั่งปลาขอปลาซื้อปลาเขามาซื้อวันเสาร์วันอาทิตย์อยู่ที่บ้าน
อืม ครับอืมสุดท้ายแล้วครับถ้ามีคนอยากมาสนใจหรือว่าอยากมาซื้อปลาเราสามารถติดต่อได้ช่องทางใดครับพี่
มีครับ เอ่อช่องทางติดต่อนะครับคนใน Facebook ชื่อว่าเพจนะครับเพจ Facebook ว่าบ้านนอกปลาทองฟาร์มครับหรือถ้าอยากเข้ามาเยี่ยมชมด้วยตัวเองก็บ้านขี้เหล็กตำบลกุดไสจออำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามฟาร์มจะอยู่ตรงข้ามประตูโรงเรียน
ครับ
ของบ้านขี้เหล็กเลยครับ
อืมเดี๋ยวผมอ่าขึ้นรายละเอียดไว้ให้ในคลิปนะครับเนาะ
ครับ
สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่เบนซ์นะครับพาย่างชมฟาร์มปลาทองแล้วก็แนะนำวิธีการเลี้ยงนะครับเนาะ
ครับ ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ